ตำนานป่าโอกิกาฮาระ หรือคนญี่ปุ่นเรียกว่าจูไคแปลว่าทะเลแห่งต้นไม้อยู่ที่เชิงภูเขาไฟฟูจิ จังหวัดจังหวัดยามานาชิประเทศญี่ปุ่น เป็นสถานที่งดงามและหลอนที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ในสมัยโบราณมีตำนานอุบาสึเตะ คือการนำผู้สูงอายุหรือคนป่วยเอาไปทิ้ง ให้ตายตามยถากรรม แม้จะไม่มีหลักฐานก็ตาม แต่เรื่องนี้ทำให้ป่าเต็มไปด้วยความหม่นหมอง ความลึกลับและเหตุผลที่คนหลง สนามแม่เหล็กแปรปรวน พื้นป่ามีแร่แม่เหล็กสูงทำให้เข็มทิศหรือ จี พี เอส บางครั้งทำงานผิดเพี้ยน นักท่องเที่ยวที่ไม่รู้เส้นทางจึงหลงได้ง่าย ความเงียบผิดปกติ ที่ชั้นหินลาวาดูดซับเสียงทำให้ป่าเงียบจนแทบไม่ได้ยินแม้แต่เสียงนก ต้นไม้ที่หนาทึบ แสงแดดแทบส่องไม่ถึงทำให้ทั้งกลางวันก็เหมือนกับกลางคืน หรืออาจจะดีหน่อยก็คือตอนเย็นเห็นแสงรำไร แทบจะมืด ปัจจุบัน ป่านี้มีชื่อเสียงด้านการเป็นสถานที่มีคนมาปลิดชีวิตตัวเอง หรือว่ามาทำการตุย จนเจ้าหน้าที่ต้องติดป้าย เตือนตามเส้นทางเช่น ชีวิตคุณมีค่า จงนึกถึงครอบครัวและนึกถึงเมียคุณมากๆ อย่าให้เมียคุณว้าเหวจงคิดดีๆก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป แล้วทุกปีจะมีการค้นหาและเก็บกู้ศพโดยอาสาสมัครและตำรวจท้องถิ่น แม้จะมีความหลอนแต่ป่าก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวและ เป็นการเดินป่าที่มีวิวที่สวยก็คือมีวิวฟูจิซังก็คือภูเขาไฟฟูจินั่นเอง ครับ จบแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังและรับชม